สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าขอใช้เวลาสั้นๆ คลิปสั้นๆนะครับทำแล้วก็อยากจะพูดบางสิ่งบางอย่างในใจแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ แต่ข้อความนี้ก็อาจจะส่งไปถึงกับคนใกล้ตัวของจ่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อย่างเช่นคุณแม่ ภรรยานะครับ พี่สาวแล้วก็คุณน้าแล้วก็เพื่อนเพื่อนของจ่าที่ เมื่อคืนนี้ได้โทรมาโอ้โห <laughs> โทรมาเยอะเลยว่าจ่าทำอะไรอยู่อ่ะลูกทำอะไรอยู่อ่ะทำไมไปทำอย่างนั้น รู้ไหมว่า กำลังเล่นอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ ผมรู้ตัวครับแม่ ผมรู้ตัวครับทุกๆท่าน ผมรู้ตัวครับเพื่อนอะไรเงี้ย ผมรู้ตัวครับ ผมรู้ตัวนะ ผมรู้ทุกอย่างว่า มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็เข้าใจดีครับ ทุกท่านที่โทรและติดต่อหลังไมค์มาหาจ่าก็คือมีความห่วงใยและความปลอดภัยของจ่าอย่างเช่น พูดในกรณีที่ว่าจ่าอยู่ในที่แสงสว่างมีคนตามจ่าได้ แล้วถ้าจ่ากลับไปไทยไปอยู่ที่ไหนแล้วอะไรยังไง แล้วคนแปลกหน้าถ้าเขาเกิดไม่ชอบเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วความปลอดภัยของจ่าจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ผมเข้าใจดีครับ ผมเข้าใจดีแล้วผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณคุณแม่ภรรยา ขอบคุณทุกๆสายที่โทรมาเมื่อคืนนะครับ เข้าใจดี ผมขอบอกแบบนี้ว่านะครับ การที่ได้อยู่ในกองทัพ 23 ปีมานี้นะครับ มันสอนอะไรผมเยอะเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นในตั้งแต่ที่ผมบรรจุมาจนถึงปัจจุบันทำให้ผมโตมาในกองทัพ ตั้งแต่อายุ 18 ปีจนตอนนี้จะ 42 แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากกองทัพคือความถูกต้อง ความถูกต้องนี้คือต้องทำถูกต้อง แม้กระทั่งคนมองหรือคนไม่มองนะครับ แม้กระทั่งคนจับสายตาเราในการกระทำของเรา หรือไม่จับการกระทำไม่จับไม่จับไม่ดูไม่จับตามองเราอะนะ เราความถูกต้องนี้จะต้องทำในทุกๆวินาที แม้กระทั่งคนมองหรือไม่มอง จริงๆ และผมก็เชื่อมั่น ด้วยความที่กองทัพได้สั่งสอนผมจนถึงปัจจุบันนี้ เรามี 3 คำครับที่เรายึดมั่นตลอดนะครับ honor นะครับ courage นะครับ commitment 3 คำนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในกรณีนี้เช่นกัน ในการที่ตัดสินใจกับการที่มาทำคลิปเกี่ยวกับ California University ย้ำอีกครั้งนะครับ มี 3 คำของกองทัพเราที่สอนจ่านะครับ กองทัพเรือของจ่า honor นะครับ courage แล้วก็ commitment นะครับ มันทำให้ผม นั่ง หรือนิ่งทนไม่ได้ ทั้งๆที่ผมรู้คำตอบ และมันเป็นสายงานที่ผมทำโดยตรง ผมจะปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะเรายึดมั่นในความถูกต้อง เพียงเรา ยึดมั่นในความถูกต้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไป ต้องปล่อยให้มันเป็นไปครับ ตลอดเวลา 23 ปีมานี้ ผ่านมาแล้ว2สงคราม สงครามตึกถล่ม 9/11 สงครามอิรักนะครับ และตลอดเวลาที่จ่าบรรจุมาตั้งแต่สงครามเริ่มจนสงครามจบ 20 ปีมานี้เนี่ย ผมก็ได้อยู่กับมันมาตลอด และจ่าเชื่อว่าจ่าได้ตายไปกับสงครามแล้ว ผมพร้อมครับ เมื่อวันนั้นมันมาถึงที่ผมต้องจากโลกนี้ไป แต่อย่างน้อยเนี่ย ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำ และผมเชื่อว่าความถูกต้องที่กองทัพได้สั่งสอน ผมได้ทำเต็มที่เต็มหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณความห่วงใยครับผม ผมรู้ดีว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ มันไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดจ่าได้แล้ว แต่จ่าก็เต็มใจดีใจที่ได้เอาความรู้ความสามารถของตัวเอง มาชี้ต่างในกรณีนี้ และจะทำต่อ และจะทำอยู่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ผมพันจ่าโทสิทธิกรกันใจยา U.S. Navy.